สวัสดีค่ะ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยินมาพร้อมกับรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าออปชั่นและสเปคนะคะ จัดเต็มมากๆ และที่สำคัญสีสันสดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย Mini Cooper S นะคะ มาพร้อมกับเฉดสีฟ้าดำนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถออกศูนย์ Mini Cooper เอกมัยนะคะ ถ้าออกใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่สองล้านเก้าเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเอาราคาน่ารักน่ารักไปเลยค่ะ เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคานี้นะคะหาที่ไหนก็ไม่ได้อีกแล้วค่ะ เพราะเราขายถูกที่สุดแล้วค่ะ เจ้า Mini Cooper S คันนี้นะคะ ก็เป็นโฉม เอฟ ห้าสิบหก นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี Projector Lens ค่ะ ทั้ง Daytime Running Light และไฟตัดหมอกเลยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ carbon black ค่ะ พวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังแบบสปอร์ตค่ะ พร้อม multifunction นะคะ เกียร์คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอกลางนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด แปดจุดแปด นิ้วเลยค่ะ สไตล์น่ารักน่ารักแบบ Mini Cooper เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ครบฟังก์ชันมาก ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะ หน้าจอกลางนะคะ สามารถปรับได้นะคะ หลายเฉดสีเลยค่ะ พร้อมกับจอย iDrive นะคะ สามารถควบคุมหน้าจอได้เลยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีโหมด Green นะคะ แล้วก็โหมดสปอร์ตค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล ก็ตกแต่งมาแบบ piano black นะคะ สวยหรูมากๆเลยค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ Entertainment ของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Harman Kardon ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ยังสามารถนั่งได้อีก สองที่นั่งเลยนะคะ สภาพเบาะนะคะ ถือว่ายังใหม่นะคะ ยังผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ถือว่าพร้อมใช้มากๆเลยคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังต่อเลยค่ะ ค่ะท้ายรถนะคะก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ท่อคู่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ และยังมีตราสัญลักษณ์ Cooper S ตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดออกมาก็เป็นรถเล็กสไตล์ Mini Cooper นะคะ ก็จะใส่ของได้ไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็สามารถใส่ได้ค่ะ detail นะคะ ไม่มีแกะน็อตไม่มีแกะนะคะ ไม่มีชำรุดใดทั้งสิ้นนะคะ สีไม่เคยทำใหม่นะคะ เดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Twin Power Turbo สี่ สูบค่ะ เครื่อง สองพัน ซีซี ให้กำลังแรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยค่ะ แรงบิดสูงสุดคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สวยๆเดิมๆเลยค่ะ สีเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยค่ะ เรารับประกันนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เราย้ำราคากันอีกที ราคาน่ารักน่ารักนะคะ เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ แอส ไอ เอ ดี ดี เก้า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  ค่ะ และพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.